สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะเราจะไป ไหว้พระนะคะ ตอนนี้เราขับรถมา กลางเขานี้นะคะ ทุกคน จะถ่ายให้ทุกคนดูอ่ะ ตอนนี้นะคะ อากาศค่อนข้างจะหนาวแล้วนะคะ ทุกคนกลางคืนนี่รู้สึกจะมีหิมะตกด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็
ใบไม้
นะคะ ทุกคนใบไม้ ก็ร่วงหมดแล้วนะคะ เหลือแต่กิ่งแต่ก้านอ่ะ ทุกคนเห็นปะ นะ บางจุดเราก็ยังเห็นหิมะขาวๆเนี่ยค่ะ ข้างบนเขานะคะ ก็ยังเห็นหิมะ ร่วงขาวๆแต่ปีนี้รู้สึกว่าหิมะ ไม่ค่อยตกนะคะ หรือว่ายังไม่ถึงเวลาก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะ ตอนนี้ก็ เข้ามาเดือนธันวาแล้วเนี่ย ทุกปีเนี่ยป่านนี้ก็ หิมะเต็มเขาเต็มดอยแล้วนะคะ ทุกคนรู้สึกปีนี้ค่อนข้างจะอากาศไม่ค่อยหนาวเนาะค่อนข้างจะร้อนนะ หนาวช้ามากนะคะ ทุกคน นะคะ ก็ดูบรรยากาศกลางเขากลางป่านะ ดูสิว่า ตอนนี้มันหน้าหนาวเนี่ยมันก็
ออกจาก
บ้านมาเนี่ยนะคะ แถบ ที่อำเภอก็จะมีฝนตกนะคะ พอมาที่กลางเขาจริงๆแล้วรู้สึก ฝนไม่ตกนะ ฝนไม่ตก อากาศค่อนข้างดีทีเดียวแหละนะ ชมบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน นี่แหละนะคะ หน้าหนาว ประเทศที่หนาวๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน เรามาถนนเส้นล่างนะคะ รถเราเข้าอุโมงค์นะคะ ค่ะทุกคนดูยอดเขาตรงโน้น หิมะตกเต็มเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เมื่อกี้เราอยู่กลางเขาเนาะนี่ก็จะอ้อมเขามาอีกลูกหนึ่งนะคะ เพื่อจะไปวัดนะ ค่ะทุกคนยอดเขาตรงโน้นเป็นที่เล่นสกีนะคะ ทุกคน นะถ่ายให้ดูใกล้ๆโน่น สีขาวๆข้างบนโน่นค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
เป็นที่เล่นสกี
ที่ วัดกลางเขานี่คะที่ ไอสื่อยาไนสื่อนะคะ มีชื่อเรียกตรงนี้นะคะ แต่ชื่อวัดเนี่ยชื่อเรียกยากนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะ โอ้ค่อนข้างเงียบเหงาไม่มีใครมาเลยทุกคน เรามาหลายครั้งแล้วนะคะ ทุกคน ฝนตกด้วยนะคะทุกคนเมื่อกี้นี่ตอนที่เราอยู่กลางเขาเนี่ยฝนไม่ตกเนาะ พอมาถึงที่นี่ฝนตก ไม่มี คนเดินเลยนะเนี่ย ฝนตกฝนตก อากาศหนาวด้วยนะทุกคน ก็ไม่มีใครอยากมาเนาะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาด้านใน วัดแล้วนะคะบริเวณวัดนะคะยังไม่ได้เข้าไปด้านในเขาไม่ให้ถ่ายนะคะทุกคน อยู่ในบริเวณรอบนอกนี่นะคะทุกคน ค่ะ สัญลักษณ์เขาเลยอุชิ
うん、赤い。
สัญลักษณ์ วัวแดงนะคะ ค่ะทุกคนดูตรงโน้นนะคะวัดนี้ค่อนข้างจะเก่าแก่มากค่ะ ประมาณ นันเน้งกันนะ
いや、だいぶ大昔じゃないの？
อ๋อ
ちょっとわかんない。
สามีก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันก็คงจะเก่าแก่มากอะทุกคน นะคะ หลายร้อยปีนะคะทุกคน นี่ เก่าแก่มากแล้วค่อนข้างเงียบเหงาไม่มีใครมาเลยนะทุกคนฝนก็ตกด้วยนะทุกคน นี่ค่ะก็จะมีน้ำ ไหลออกจาก ปาก มังกรนะคะ น้ำ ศักดิ์สิทธิ์ ไหลจากมาจากภูเขานะคะทุกคน ที่นี่ก็ สัญลักษณ์ก็คือวัวนะคะทุกคนถ้าเรามาลูบ วัวเนี่ยเราก็จะมี ถ้าเราลูบเนี่ย เราก็จะ มีโชคมีวาสนานะคะทุกคนให้โชคอะนะคะทุกคน นี่ อยู่รอยคนลูบนะคะ เห็นไหม ตรงโน้น หิมะตกนะทุกคนเห็นไหมยอดเขาตรงโน้นอ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนไม่มีใครมานะ นี่ค่ะทุกคน เราขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน ถ่ายข้างบนวัดนี่ ลงไปด้านล่างนะคะ เห็นไหมก็จะมีแม่น้ำครับแต่เจอได้
あ、危ない。
ฝนตก เดี๋ยว ฝนตกมากอะทุกคน ถ่ายไม่ค่อยถนัดเลย นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าหนาวนะคะ ถ้าหน้าร้อนก็อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ดูไปทางไหนก็เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ มองไปทางไหนก็ จะ ยังไงอะเงียบเหงาอะทุกคนเหงาเหงาอะนะคะ ดูดิความเก่าแก่ของวัด นี่นะจะถ่ายให้ทุกคนดู นี่เป็นรอยกระสุนนะทุกคน รอยกระสุนสมัยซามูไรเขารบกันแล้วนะ รุ่นซามูไรแล้วนะเนี่ย รอยกระสุน เป็นจุดๆเนี้ยทุกคนเห็นปะ เนี่ย เป็นรอยกระสุนนะคะ สมัย โน่นอะ หลายร้อยปีนะสมัยรุ่นซามูไรนะทุกคน ค่อนข้างจะเก่าแก่เนาะวัดนี้เนาะ ประตูนี่ใส่ทำใหม่เปล่าไม่รู้ นี่รอยกระสุน ไม่มีใครมาเลยหนาวมาก ก็คงไม่มีใครอยากมานะ ถ้าหน้าร้อนเนี่ยนะ นักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวกันเยอะนะ ถ่ายไม่ถนัดค่ะทุกคนฝนตก เห็นไหมเห็นฝนตกปะ ฮะ ค่ะทุกคนไหว้พระ ที่บนเขาลงมาแล้วนะคะทุกคนพอดี ในวัดเขาไม่ให้ ถ่ายนะคะ ก็ถ่ายเฉพาะรอบนอกให้ทุกคนดูเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็เลยมาแวะซื้อขนมมีชื่อเรียกโอมันยูนะคะทุกคนมาดูวิธีทำโอมันยูของคนญี่ปุ่นเป็นยังไงนะคะทุกคน นะคะ นี่ค่ะ เขาทำกัน ตรงนี้นะคะค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ลูกค้าเขาก็ค่อนข้างเข้ามาทานเยอะเลยนะคะ ขนม โอมันยูนะคะ そう。
ออกเดินทางแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่ที่อำเภอ ไอสึยายในสึนะคะ ในเขตจังหวัดเงียตะนะคะ ทุกคน ค่ะ แล้วลงจากบนเขามาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ ฝนตกนะคะ ทุกคนเราไม่สามารถที่จะเดินถ่ายให้ทุกคนดูได้เนาะ ก็ ดู อ๋อ นี่ค่ะ เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนู่นนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ด้านล่าง ก็จะมีแม่น้ำ มีที่พักเรียวกังก็มีนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากมาก็ มาพักแถบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเงียบเหงาหน่อยนะคะ
もうノーシーズンだね。
<laughs>
ノーシーズン。
นี่ค่ะ สัญลักษณ์ ขนมโอมันยู มีแต่ร้านขายโอมันยู โอมันยูเยอะแยะเลย
なんか来たよな。こっちぐらいで、早くないのか。早くないのか。
ดูบรรยากาศรอบๆไปนะคะ ทุกคน เดินออกไปไม่ได้นะคะ ทุกคนตอนนี้ฝนค่อนข้างจะตก นะคะ
行かれないかな。行かれないっぽいな。
โอ้ได้เจ้าเดี๋ยวสินี่ค่ะสะพาน ที่เราถ่ายข้างบนลงมาเมื่อกี้นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำอุ้ยสวยงามมากค่ะ ทุกคนเห็นปะ
行かれないわ。
อ๋อข้างบนก็จะเป็น
あ、行かれるか。
แล้วก็เร็วกังนะ
あ、
ค่ะ
レストラン。
อ๋อร้านอาหารหรือ เรียวกังนะคะ ทุกคน แถบนี้ ค่ะ เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนโน่นนะคะ ทุกคน วัดข้างบนโน่น แต่ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างนี้แล้วนะคะ ทุกคน ก็จะออกเดินทางแล้วนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิป พาทุกคนมาดูวัด เก่าแก่นะคะ อายุประมาณ800กว่าปีแล้วนะคะ ทุกคน ก็ไม่สะดวกเท่าไหร่นะฝนตกนะคะ ทุกคน คลิปนี้เราก็ต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน